โบราณท่านเคยสั่งสอน เป็นอุทาหรณ์สอนใจ ตัวเองยังไม่เท่าไร อย่าเที่ยวไปติติงใครเขา เหมือนแม่ปูปล้ำสอนลูกปู เดินอย่าเซเชไปไม่เอา แม่เธออับอายใครเขา ว่าไม่สั่งสอนพวกเจ้าให้ดี
เวลาที่เฮาผิดกันเฮาบ่เว้าถึงอะนะ เวลาคนมันอยากฮ้ายมันก็มีเบิดอะคำเว้า ล้วนแต่สิใส่ร้ายใส่ไฟกันทั้งนั้น ซ้ำสิว่าคนผิดกันบ่ แม่นบ่ ลูกโทรหาเว้านำดีๆ มาฮื้อฮีฮื้อใส่ มาตีไปใส่ข่อยนี่ ใส่หน้าข่อยนี่พี่น้อง ซุมเจ้าสิเป็นอะไร ซุมเจ้าสิเป็นอะไร ลาวเฮ็ดใส่ข่อยนะ ถ้าเป็นซุมเจ้า ซุมเจ้าสิคิดแนวใด ฮะ ขอถามแหน่ ข้อยโทรหาลาวนี่ แล้ววิดีโอคอลมาตีใส่ข่อยนี่ ซุมเจ้าคิดว่าแนวใด สมควรเฮ็ดบ่ เฮ็ดแบบน่ะ ฮะ ซุมเจ้าบ่เห็นนำข่อยก็หลายอย่าง ข่อยจุกตั้งแต่ลาวโทรมา แล้วบ่ฮื้อสิ้นฮื้อใส่ข่อย ลาวตีใส่ข่อย ให้เฮ็ดเงียบแยะอยู่ <laughs> ซุมเจ้า <laughs> ข่อยอยากให้ซุมเจ้าเห็น ลาวเฮ็ดใส่ข่อยแบบนั้นนะ
Wow.